จากข่าวที่เราทราบมานะคะ จีนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเขมรไปแล้วเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนผู้นำเขมรเอาฮุนเซนออกไปนะคะ ซึ่งอาจารย์เห็นด้วยกับ ความคิดเห็นนี้นะคะ ที่บอกว่า จีนเนี่ยจะเอาท่านนโรดมจักราวุธขึ้นมาแทนฮุนเซนนะคะ แล้วก็ให้ท่านเตียบานเนี่ยคุมกองทัพนะคะ เห็นด้วย ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าท่านนโรดมเนี่ยเข้ามาแล้วจะเป็นผลอย่างไรต่อประเทศไทยดีหรือเสียนะคะ คือที่ผ่านมามีข่าวไม่ค่อยดีนะคะ ว่าท่านก็ทำร้ายประเทศไทยพอสมควร แต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่าจีนเข้ามาควบคุมแล้ว แล้วก็อาจจะมีการแนะนำว่าอย่าไปเป็นศัตรูกับประเทศไทยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูค่ะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้นไหมนะคะ อหังวันทมิอัญญาโกธัญญาธาตุโยอหังวันทมิสัพโสนะคะ เปิดสามใบนะคะ ถ้าให้ท่านนโรดมจักราวุธขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศกัมพูชาหรือเขมร แทนท่านฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตนะคะ จะมีผลอย่างไรต่อประเทศไทย ไพ่เดวิลนะคะ หัวตั้งก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนท่านก็หมั่นไส้ประเทศไทยอยู่พอสมควรนะคะ ยังไม่ค่อยดีเหมือนมีความโกรธแค้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเดวิลอะค่ะ ใบที่สองค่ะ สองเหรียญหัวกลับนะคะ ก็อาจจะมาขอคืนดี เพราะว่าเรื่องเงินนะคะ ติดขัดอยากจะให้ประเทศไทยช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นไพ่แบบยื่นมือเข้ามาขอจับมืออะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ใบที่สามค่ะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ หัวตั้ง คือท่านเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายเท่าฮุนเซนนะคะ มีความดีกว่าอยู่มากเลย ถ้าพูดเจรจาดีๆอะไรอย่างเงี้ย ปรองดองกันได้นะคะ มีสิทธิ์จะคืนดีกันได้ เหมือนต้องเจรจาดีๆ แล้วก็ช่วยเหลือกัมพูชาด้วยในบางเรื่องเพราะเขาเดือดร้อนมากนะคะ มีสิทธิ์ที่จะดีขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าเทียบกับท่านฮุนเซนกับท่านฮุนมาเน็ตเนี่ยดีกว่าประมาณสิบเท่านะคะ